คุณเอชอบดูตัวอักษรหรือว่ารูปภาพมากกว่ากันคะ
ทำไมรูปโฆษณาอย่างเช่นพวกป้ายบิลบอร์ดถึงเน้นรูปภาพสวยๆดึงดูดให้เราอ่านคะ
เป็นเพราะนักการตลาดเขารู้ดีว่าภาพที่ดึงดูดคนไม่ใช่ตัวอักษรเยอะๆนะคะ ถ้าเห็นตัวอักษรเยอะๆนะคะ ก็มึนแล้วละค่ะ และสิ่งที่ทำให้เพจของคุณมีเสน่ห์และน่ามองนะคะ ก็คือรูปภาพสวยๆที่ดึงดูดคนให้เขาอยากที่จะคลิกเข้าไปนั่นเองค่ะ ในรูปภาพต้องมีพื้นที่ให้คนดูได้หายใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย
อันนี้เป็นรูปที่1นะคะ และอันนี้ก็เป็นรูปที่2ค่ะ คุณคิดว่ารูปไหนน่าสนใจและอยากที่ทำให้คนดูอยากจะคลิกต่อ ดูเพิ่มเติมคะ
ตัวแทนประกันส่วนใหญ่ไม่เข้าใจสิ่งนี้ค่ะ ความเป็นจริงนะคะ รูปภาพนะคะ ควรจะมีตัวอักษรแค่ 20-30% เท่านั้นนะคะ รูปภาพนั้นนะคะจะดูสะอาดแล้วก็ดูน่ามองค่ะ และถ้าเกิดคุณจะทำคอนเทนต์ก็ให้เขียนนะคะ ลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้คนคลิกเข้าไปอ่านต่อนั่นเองค่ะ
เหมือนคุณไปแผงหนังสือค่ะ คุณจะดูหน้าปกหรือว่าพาดหัวก่อนแล้วค่อยดูด้านในใช่ไหมคะ เช่นกันค่ะ ถ้าเพจของคุณมีแต่ตัวอักษรลายตาไปหมดเลย มันจะน่าสนใจได้อย่างไร
สรุปแล้วนะคะ คุณจะต้องทำเพจของคุณนะคะ ให้มีเสน่ห์ เวลาเขาเข้ามาแล้ว เวลาเขาเลื่อนฟีดขึ้นนะคะ เขาอยากที่จะเลื่อนดูต่อ ยิ่งปัดขึ้น ก็มีสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาอยากรู้ สิ่งที่ทำให้เขาอยากจะทักซื้อกับคุณนั่นเอง แล้วคุณก็จะได้ลูกค้าจากการที่คุณทำการตลาดบนโลกออนไลน์ค่ะ